สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคม เดือนนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวตนของคุณและดาวเจ้าเรือนอริสถิตอยู่ในภพพันธุ เดือนนี้คุณแมงป่องอาจจะต้องวุ่นวายเกี่ยวกับบ้านช่องหรือต้องจัดการภาระภายในบ้าน เรื่องการงานเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวแมงป่องจัดเต็มในเรื่องของภาระเยอะ คุณต้องระวังคุณอาจจะมีปัญหากับพี่น้องภายในบ้าน หรือต้องซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถ สิ่งที่ต้องเตือนชาวแมงป่องในเดือนนี้คือเรื่องของสภาพจิตใจ อาจจะเป็นเดือนที่ชาวแมงป่องคุณจะรู้สึกคุณเสื่องซึมหดหู่และวิตกกังวลมากกว่าปกติ แมงป่องบางท่านก็อาจจะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงิน แมงป่องบางท่านอาจจะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เพราะดาวราหูเจ้าเรือนพันธุคุณจรอยู่ที่ภพมรณะร่วมดาวศุกร์ค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่แล้วคุณต้องระวังให้ดีถ้าคุณมีปัญหากับพี่กับน้องโอกาสที่จะตัดขาดกันมันค่อนข้างมีสูง ในวันที่1ถึงวันที่5ดาวพุธเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะสถิตอยู่ที่ภพอริเรือนอังคารคู่ศัตรูคู่วิวาทะเห็นไหมคุณต้องระวังในเรื่องของคำพูดชาวแมงป่องเดือนนี้ถ้าคุณพูดแรงคุณมีเรื่องแน่นอนแล้วกับใครก็อย่างที่บอกกับคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ชาวแมงป่องคุณต้องใจเย็นๆเรื่องที่2คือเรื่องของงานในช่วง14วันแรก พุธจรร่วมอาทิตย์เจ้าเรือนการงานของชาวแมงป่องแล้วดาวอาทิตย์มาเป็นอุดคือยิ่งใหญ่อยู่ในเรือนอริเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานคุณค่อนข้างจะมีปัญหามากเรียกว่าปวดหัวกันเลยทีเดียวแต่ถ้าชาวแมงป่องท่านไหนที่คุณทำงานเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา งานที่คุณต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางหรืองานที่เกี่ยวกับเรื่องประสานงานที่คุณต้องวุ่นวายขายปลาช่อนอยู่แล้วอันเนี้ยถือว่าไปได้ดีเพราะถูกกับดวงในช่วงนี้ถือว่ายังประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณทำงานที่เป็นปกติธรรมดางานรูทีนงานที่ไม่ได้อย่างที่บอกมาแล้วเนี่ย คุณต้องทุ่มเทพลังกันแบบสุดจิตสุดใจต้องตั้งสมาธิต้องมีสมาธิมีสติเยอะๆอยู่กับงานเพราะว่าคุณมีความเครียดอยู่แล้วด้วยเดือนนี้ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพจิตระวังในเรื่องของการงานและคนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพคุณด้วยเพราะเดือนนี้แมงป่องมาแบบจัดเต็มมากๆวันที่5ดาวพุธเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะสถิตอยู่ที่ภพปัตตนิสลับเรือนเกษตรดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิ จะเป็นช่วงที่ชาวแมงป่องอาจจะคลายความกดดันขึ้นนิดนึง คุณจะเริ่มมีโชคในเรื่องของคู่ครองหรือหุ้นส่วน ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนหรือได้คู่ค้าคู่ธุรกิจเพิ่ม ใครที่ทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับลูกค้า คุณก็จะได้ลูกค้าเพิ่ม วันที่ 14 ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจรเข้าภพปัตตนิ เรื่องการงานของชาวพิจิกคุณจะเริ่มคล่องขึ้น เริ่มดีขึ้น ความปวดหัว ความยุ่งเหยิงวุ่นวายขายปลาช่อนของคุณจะเริ่มดีขึ้น อาจจะได้มีคนช่วยงาน หรือถ้าชาวแมงป่องท่านไหนที่คุณทำงานร่วมกับคู่อันนี้ดี วันที่ 25 พฤษภาคม ดาวพุธเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะจรกลับบ้านตัวเองในภพมรณะ เสวยมาตรฐานเกษตรทรงคุณเข้มแข็ง ชาวแมงป่องที่คุณมีปัญหามาปัญหาทั้งหลายทั้งแหล่คุณจะได้รับการแก้ไข ถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็จะดีขึ้นในช่วงนี้ พุธเจ้าเรือนลาภะจรเป็นเกษตร ชาวแมงป่องคุณจะได้ลาภที่เคยเป็นของคุณลาภที่คุณควรจะได้แล้วมันสูญเสียไปคุณจะได้กลับคืนมา เช่นอยู่ๆก็มีลูกหนี้นำหนี้เก่ากลับมาชำระคือได้หนี้เก่าคืนแบบนี้เป็นต้น ในเรื่องของความรัก ดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่ในภพมรณะ ใครที่ยังไม่มีคู่คุณมีโอกาสเจอคู่ที่แก่กว่าหลายๆปีคู่อาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือเป็นคนต่างชาติต่างภาษาไปเลย เจอกันโดยบังเอิญหรือเจอกันผ่านทางโซเชียล ถ้ามีโอกาส คุณก็อาจจะมีโอกาสที่คนรักเก่าคุณจะกลับคืนมา แต่ถ้าถามถึงความรักช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่สมใจ คุณอาจจะมีอาการรักๆเลิกๆหรือเดี่ยวดีเดี่ยวร้าย ความรักได้ไม่สมใจเหมือนกับที่ชาวแมงป่องคาดหวัง และต้องบอกว่าคุณมีโอกาสผิดหวัง เพราะฉะนั้นเตือนชาวแมงป่องเผื่อใจเอาไว้บ้าง สำหรับชาวแมงป่องที่มีคู่แล้วเดือนนี้ คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ มีโอกาสที่คุณจะห่างไกลกัน ถ้าคุณไม่อดทนไม่ให้อภัยกันมีโอกาสจบสูง โดยเฉพาะคนที่มีรักแทรกรักซ้อน เป็นไปได้เดือนนี้ชาวพิจิก ชาวแมงป่องที่รักคุณพักเรื่องความรักเอาไว้ก่อนจะดี คุณไปโฟกัสในเรื่องของงาน โฟกัสในเรื่องของเงิน ไม่งั้นเดือนนี้มันจะ fail ไปแทบจะทุกเรื่อง ในเรื่องของการเงินดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนปุตตะ จรเป็นนิจอยู่ในภพสหัชชะร่วมดาวเสาร์ เจ้าภพที่จรเป็นเกษตรอยู่ เรื่องการเงินคุณยังมีความอึดอัดอยู่พอสมควร แต่ก็ถือว่ายังไปได้ ดาวอังคารเล็งเจ้าเรือนการงาน มีโอกาสที่คุณจะดีลงานกับชาวต่างประเทศ มีเงินเข้ามาหลายช่องทางเพียงแต่ชาวแมงป่องเดือนนี้ค่าใช้จ่ายคุณยังเยอะ เพราะฉะนั้นคุณบริหารจัดการการเงินให้ดี แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ นี่คือภาพรวมของชาวแมงป่องในเดือนพฤษภาคมนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ